รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกท่าน เอ ไอ เปิดเกมขึ้นไปด้วยเบี้ยหน้าโคน ดูว่าจะใช้ อีไม้ไหนมาสู้กันคู่นี้ ศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกัน โคนม้าเม็ดดูเชิงไว้ก่อนครับผมอ่า เลือกใช้ม้าโยงขวา เอาละครับ เอ ไอ ปูเบี้ยคู่ซ้ายยันกับเบี้ยคู่ขวาของคู่ต่อสู้ ไม่ฟังเสียงครับ ขอเปิดก่อนเลยครับ จังหวะนี้ กินขึ้นมา เอ ไอ ครับ เลือกใช้โคน กินดันขึ้นไป เอาละครับ ชวนทะเลาะเลย จังหวะนี้ ไปครับ โคนดันขึ้นไป center โอ้โห หาเรื่องเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้ ถามหาเรื่อง เอ ไอ บอกว่าอย่างนั้นใจเย็นๆไว้ก่อนครับผม แม่ โอ้โห ดุจริงๆ กินเลยครับผม เอ ไอ เรียกว่ายืนสู้เลย เพื่อที่เอาเบี้ยคู่ซ้าย อ่ะ ก็ถือว่าโครงสร้างตั้งรับก็ยังแน่นตับเลยครับสำหรับม้ามังกรของ เอ ไอ มาพร้อมละสำหรับหมากแดง เอ ไอ เราก็พร้อมเหมือนกันมาดิผู้เล่น PlayOK จะมาอีไม้ไหนจัดมาได้เต็มที่เลย เอ ไอ ฝากมาบอก เอาละครับ เอ ไอ ดันขึ้นไป ขยกม้าขึ้นมา เกาะไว้ก่อน ยังเหนียวอยู่ครับเจ้าขุนผูกเบี้ย ไม่ฟังเสียงครับ บุกเข้ามาเลย ฝ่าดงพงพีเข้ามาเลยสำหรับหมากสีแดง อ่ะ กินตัดไปก่อน ช็อตนี้ เอาละครับ ช่วงนี้ช่วงชุลมุนครับ ไม่รู้ใครเป็นใครละ ใครจะหมู่ใครจะจ่ายจะมาดูกัน ช็อตนี้ใช้โคน ไล่ไปก่อน อ่ะ เอาละครับ การต่อตัวบุก เอ ไอ นี่น่าศึกษาจริงๆครับ ยิ่งเล่นยิ่งสูงครับคนนี้ เอาละยังเหนียวอยู่ครับ ไม่ยอมให้เรือคู่ต่อสู้นั้นกดเลย ช็อตนี้อันตราย อ่า ชักโคนกลับ จังหวะนี้ครับ ไล่ เดินเรือครับผม อ่ะ ถามไฟเลยช็อตนี้กินตัดครับ ปลดอาวุธ เอ ไอ ออกไปก่อน เอ ไอ ได้ครองริมกระดานอย่างนี้เดินโคนขึ้นมาป้องกันไว้ก่อน เอ ไอ โยกเรือกลับครับมาโจมตีจุดอ่อนที่ปีกซ้าย ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โหดอกนี้ เรียกว่ายอมให้กินสองเอาไหมเนี่ยจังหวะนี้ครับ เอ ไอ เหมือนเห็นแต้มอะไรบางอย่างครับทุกคน ดูว่ามีใครเห็นแต้มเดียวกับ เอ ไอ หรือเปล่าช็อตนี้ถ้าเราเป็นหมากสีขาวจะเลือกเดินตัวไหนดี และ เอ ไอ ก็ตัดสินใจครับผมจับม้าตัวนี้กินตัดโคนไปเลย ตุ้มเข้าไปโอ้โหยังไงดีเนี่ยผู้เล่น PlayOK มันก็แค่แลกโคนกับม้าไม่ใช่เหรอเห็นมีอะไรเลยแอดช็อตนี้ อ่ะ เอ ไอ จับม้าครับผมตามฟาดครับ อ่ะยังเหนียวอยู่ครับผม ไม่เห็นมีอะไรเลยครับกลัวไปเอง เอ ไอ จับม้าลุกอ่าเกาะเบี้ยไว้ก่อนครับ เอาละจังหวะนี้ยื้อยุดฉุดกระชากกัน อือหือเอาลุกไปทีหนึ่ง อ่ะหรือจะจบด้วยลูกล้อช็อตนี้ เอ ไอ บอกไม่ยอมครับผมอ่ะลอยเบี้ยริมขึ้นไป กินตัดเข้าในครับทำลายเบี้ยคู่ ช็อตนี้เอายังไงดีถ้าเราเป็น เอ ไอ เอ ไอ ก็จับไม้ครับผมเอาฟาดอีกทีหนึ่งจะกินเบี้ยตัวนี้ครับ ก็เราไม่ยอมให้กิน เอ ไอ โอ้โหยังเหนียวอยู่ครับผม ช็อตนี้ครับก็จับกินโคน เออโคนจับกินเบี้ยช็อตนี้ ผู้เล่น PlayOK ครับเดินม้ามายันไว้ก่อนครับผมอ่ะ ช็อตนี้ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำยังไงดี เอ ไอ ก็โทรเรียกหมอนวดครับผมโอ้โห มาอย่างไวเลยครับหมอนวดเราโอ้โห แม่ผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้จะเห็นหรือเปล่าที่จะแก้ยังไงครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหช็อตนี้ครับแลกเรือครับผมอ่ะ ก็น่าจะต้องมอบตัวเลยช็อตนี้ครับก็ติดลุกจนซะแล้วครับผม เอ ไอ ก็จับม้าครับผมขยโยกมาฟาดทำลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้ไปครับทุกท่านโอ้โห สนุกจริงๆครับสำหรับการบุก ของคู่นี้ครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและความสนุกบันเทิงกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้อย่าลืมกดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน